งาหักจ้ะ หลายคักหลาย จนผ้างาเพิ่นหัก แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นเบิ่งงาจะติดให้ยายตึงบ่พี่น้อง คือแห้งแท้ มันนี่ออกมาสวนลำไยจ้ะพี่น้อง ต้นจะได้ก็จะเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง ก็จะเปลี่ยนสีให้แล้วเนี่ย ดอกลำไย เริ่มแห้ง อยู่ข้างบ้านจ้ะข้างสวนลำไยตึง ของเพื่อนเพิ่น เดี๋ยวยายตึงจะไปจักกำ เอาจักกำแน่พี่น้องจนพักแรงเลี้ยวไปทางไหนก็บ่เป็นตาเนาะ จักสิติดให้ยายตึงบ่ติดเนาะคลิปนี้ขอสำนีเด้อพี่น้อง ขอบคุณแล้วก็งามของเพิ่นอยู่เด้ พี่น้องสวนผสมจ้ะ ข้างบนนี่ก็เป็นต้นขนุนนี่พี่น้อง ต้นขนุน ได้ให้ลูกๆมาปลูกจ้ะ เขาก็สิ โละทิ้งไม่อะจ้ะพี่น้อง โละปลูกเอาไม่ นี่จ้ะ มาดูเบิ่งว่าเป็นจังได ทางล่างน่ะก็ลูก ลูกสาวลูกเขย ปลูกสับปะรดจ้ะ สับได้ให้ลูกๆมาปลูกจ้ะ เขาก็สิ โละทิ้งไม่อะจ้ะพี่น้อง โละปลูกเอาไม่ นี่จ้ะ เนี่ย อันนี้ของเพื่อนเหงียนเด้พี่น้องจ้ะ จะได้เหงียนดอกก็เป็นสีแดงไปแล้วจ้ะ แล้วก็แห้งก็เหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง เห็นป่ะจ้ะเขียวๆมาจะไม่แจะแม่นอยู่จ้ะพี่น้อง ติดก็บ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะ ติดแล้วไม่แรงเลี้ยวไปทางไหนก็บ่เป็นตาเนาะ จักสิติดให้ยายตึงบ่ติดเนาะคลิปนี้ขอสำนีเด้อพี่น้อง ขอบคุณ สับปะรด ยายขอปลูกสับปะรดหน่อยนะเพิ่นว่า ก็โม่จักสิติดบ่ติดละพี่น้อง จักสิติดให้ยายตึงบ่ เนี่ย ในยายตึงสั่นเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ ดอกเริ่มแห้งแล้วก็จะได้เอาฟืนนี่ไปนำจ้ะพี่น้อง ฟืนนี่ไปนำ นี่ ไปเพิ่นแรงเลี้ยวไปทางไหนก็บ่เป็นตาเนาะ จักสิติดให้ยายตึงบ่ติดเนาะคลิปนี้ขอสำนีเด้อพี่น้อง ขอบคุณได้ให้ลูกๆมาปลูกจ้ะ เขาก็สิ โละทิ้งไม่อะจ้ะพี่น้อง โละปลูกเอาไม่ นี่จ้ะ งาหักจ้ะ หลายคักหลาย จนผ้างาเพิ่นหัก แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้องหุ่นเบิ่งงามจะติดให้ยายตึงบ่พี่น้อง คือแห้งแท้ มันนี่ออกมาสวนลำไยจ้ะพี่น้อง ต้นจะได้สับปะรด ยายขอปลูกสับปะรดหน่อยนะเพิ่นว่า ก็หยันเด้พี่น้องจ้ะ จะได้หยันดอกก็เป็นสีแดงไปแล้วจ้ะ แล้วก็แห้งก็เหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง หมูจักสิติดบ่ติดละพี่น้อง จักสิติดให้ยายตึงบ่ เนี่ย เนี่ยยายตึงสั่นเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ หยันเด้พี่น้องจ้ะ จะได้หยันดอกก็เป็นสีแดงไปแล้วจ้ะ แล้วก็แห้งก็เหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง ปลูกแล้วก็งามของเพิ่นอยู่เด้ พี่น้องสวนผสมจ้ะ ข้างบนนี่ก็เป็นต้นขนุนนี่พี่น้อง ต้นขนุน อยู่ข้างบ้านจ้ะข้างสวนน้ำยายตึง ของเพื่อนเพิ่น เดี๋ยวยายตึงจะไปจักกำ เอาจักกำแน่พี่น้องจนพาปลูกแล้วก็งามของเพิ่นอยู่เด้ พี่น้องสวนผสมจ้ะ ข้างบนนี่ก็เป็นต้นขนุนนี่พี่น้อง ต้นขนุน แหล่งเดี๋ยวไปทางไหนก็บ่เป็นตาเนาะ จักสิติดให้ยายตึงบ่ติดเนาะคลิปนี้ขอส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณรถ ยายขอปลูกสับปะรดหน่อยนะเพิ่นว่า ก็เลยให้ลูกๆมาปลูกจ้ะ เขาก็สิโละทิ้งไม่อะจ้ะพี่น้อง โละปลูกเอาไม่ เอาจ้ะ ดอกเริ่มแห้งแล้วก็จะได้เอาฟืนนี่ไปนำจ้ะพี่น้อง ฟืนนี่ไปนำ นี่ ไปเพิ่น เนี่ย อันนี้ของเพื่อน เนี่ย อันนี้ของเพื่อนก็ จะเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง ก็จะเปลี่ยนสีให้แล้วเนี่ย ดอกลำไย เริ่มแห้ง เลยให้ลูกๆมาปลูกจ้ะ เขาก็สิโละทิ้งไม่อะจ้ะพี่น้อง โละปลูกเอาไม่ เอาจ้ะ แห้งเหี่ยวหมดแล้ว โอ้ยมะละกอบ่มีฝนหลายพี่น้อง นี่ เหลือแต่ยอดหน่อยๆนี่ป้า แห้งเหี่ยวหมดแล้ว โอ้ยมะละกอบ่มีฝนหลายพี่น้อง นี่ เหลือแต่ยอดหน่อยๆนี่ป้า ต้นมะรุม เบิ่งฝักมะรุมพี่น้อง ป๊าดใหญ่ ย้อยยำหย่างอยู่พี่น้องจ้ะ ต้นมะรุม เบิ่งฝักมะรุมพี่น้อง ป๊าดใหญ่ ย้อยยำหย่างอยู่พี่น้องจ้ะส้มสวนลำไย บ่มีฝนยายตึงจะได้กินบ่ เบิ่งต้นฝนเนาะพี่น้อง นี่ มั่นใจเท่าไหร่เลยนะพี่น้อง แม่ตึงก็อยู่ทงหน้า ออกมาส้ม ปลาลำไยเพิ่น ดกคักหลายจนหัก เนาะ ออกผ้าออกมา ของเพื่อนก็เหี่ยวคือกันจ้ะพี่น้อง ดอกจะออกแน่บ่ออกแน่ แต่ของยายตึงดอกเริ่มแห้งแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง แล้งเดี๋ยวไปทางไหนก็บ่เป็นตาเนาะ จักสิติดให้ยายตึงบ่ติดเนาะคลิปนี้ขอส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณ ปลูกแล้วก็งามของเพิ่นอยู่เด้ พี่น้องสวนผสมจ้ะ ข้างบนนี่ก็เป็นต้นขนุนนี่พี่น้อง ต้นขนุน เหียนเด้พี่น้องจ้ะ จะได้เหียนดอกก็เป็นสีแดงไปแล้วจ้ะ แล้วก็แห้งก็เหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง โอ้จักสิติดบ่ติดละพี่น้อง จักสิติดให้ยายตึงบ่ เนี่ย ในยายตึงสั่นเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่จ้าเขียวๆมาจะไม่แจะแม่นอยู่จ้ะพี่น้อง ติดก็บ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะ ติดแล้วไม่ ของเพื่อนก็เหี่ยวคือกันจ้ะพี่น้อง ดอกจะออกแน่บ่ออกแน่ แต่ของยายตึงดอกเริ่มแห้งแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง แล้งเดี๋ยวไปทางไหนก็บ่เป็นตาเนาะ จักสิติดให้ยายตึงบ่ติดเนาะคลิปนี้ขอส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณ ดอกเริ่มแห้งแล้วก็จะได้เอาฟืนนี่ไปนำจ้ะพี่น้อง ฟืนนี่ไปนำ นี่ ไปเพิ่นแห้งแห้งหมดแล้ว โอ้ยมะละกอบ่มีฝนหลายพี่น้อง นี่ เหลือแต่ยอดน้อยๆนี่ป้า มั่นใจเท่าไหร่เลยนะพี่น้อง แม่ตึงก็อยู่ทงหน้า ออกมาส้ม ปลาลำไย จะติดให้ยายตึงบ่พี่น้อง คือแห้งแท้ วันนี้ออกมาสวนลำไยจ้ะพี่น้อง ต้นจะเล็กก็จะเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง ก็จะเปลี่ยนสีให้แล้วเนี่ย ดอกลำไยเริ่มแห้ง สับปะรด ยายขอปลูกสับปะรดหน่อยนะเพิ่นว่า ก็แห้งเหี่ยวหมดแล้ว โอ้ยมะละกอบ่มีฝนหลายพี่น้อง นี่ เหลือแต่ยอดน้อยๆนี่ป้า ต้นมะรุม เบิ่งฝักมะรุมพี่น้อง ป้าดใหญ่ ย้อยยำย่างอยู่พี่น้องจ้ะ ดอกเริ่มแห้งแล้วก็จะได้เอาฟืนนี่ไปนำจ้ะพี่น้อง ฟืนนี่ไปนำ นี่ ใบเพิ่นก็จะเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง ก็จะเปลี่ยนสีให้แล้วเนี่ย ดอกลำไยเริ่มแห้ง เพิ่นดกคักหลายจนหักเนาะ ออกพาออกมาของเพื่อนก็เหี่ยวคือกันจ้ะพี่น้อง ดอกจะออกแน่บ่ออกแน่ แต่ของยายตึงดอกเริ่มแห้งแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง มั่นใจเท่าไหร่